การกำเนิดของภูเขาไฟ ธรรมชาติที่สร้างปรากฏการณ์โลก เคยสงสัยไหมว่าภูเขาไฟที่พ่นลาวาออกมาอย่างทรงพลังมีที่มาจากอะไร การเกิดของภูเขาไฟเป็นผลจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน ตั้งแต่การสร้างแมกมาใต้โลกไปจนถึงปะทุเป็นภูเขาไฟบนผิวโลก แมกมาเป็นหินหลอมเหลวที่สร้างจากความร้อนมหาศาลในชั้นแมนเทิลชั้นใต้เปลือกโลก โดยมักพบในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงเช่นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกเขตร้อนทางธรณีวิทยานี้เป็นจุดเริ่มต้นของพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ เมื่อแผ่นเปลือกโลกชนกัน หรือแยกจากกันจะเกิดรอยแยก หรือเขตมุดตัว ซึ่งเปิดทางให้แมกมาจากชั้นล่างของโลกถูกดันขึ้นไปสะสมในห้องแมกมาใต้เปลือกโลกพลังความร้อน และแรงดันที่มากขึ้นเรื่อยๆ จะนำไปสู่การระเบิดในที่สุด ภูเขาไฟไม่เพียงสร้างทัศนียภาพที่งดงาม แต่ยังกระตุ้นความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างโลก และการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติสร้างพื้นที่ใหม่ และผลกระทบที่เป็นปริศนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ต้องสำรวจเพิ่ม อย่าปล่อยให้ภูเขาไฟเป็นเพียงภาพในจินตนาการ กดติดตาม และแชร์ความรู้นี้กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังธรรมชาติที่มหัศจรรย์และเข้าใจโลกที่เราอยู่ให้ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม